ฉันไม่มีเงินให้แกหรอกนะ ไป เอ่อ เอาอเมริกาโน่เย็นค่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ฉันมีบินบ่ายโมงค่ะ เจอที่เชียงใหม่ค่ะ
คุณ
นี่ ฉันบอกแกแล้วไง ว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปได้ละ ฉันไม่มีเงินให้แก
พรุ่งนี้จะมีพายุลูกใหญ่เที่ยวบินทั้งหมดจะถูกยกเลิก
เลิกพูดจาเพ้อเจ้อได้ละ พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ เขาบอกไว้แล้วว่าทั้งอาทิตย์เนี่ยแดดออกจ้ะ
ใช่ แต่ผมมีพลังจิต พรุ่งนี้จะมีพายุลูกใหญ่เชื่อผมสิ คุณไม่เชื่อก็แล้วแต่ผมว่าแค่เตือนเฉยๆอ่ะ คุณอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตก็ได้ ให้ระวังไว้นะ อย่าเดินเท้าเปล่า แล้วก็ระวังพัสดุแปลกๆด้วย
<laughs> พูดจาตลกสิ้นดีเลยอะ แล้วนี่เห็นอะไรอีกอะจ๊ะฮะ
ผมขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ แต่คุณมีเวลาอีกสามวันที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณยังอายุน้อย น่าเสียดายจัง ผมชื่อเจนะ
แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าแกอยากได้เงินเท่าไหร่
<laughs> ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าคุณต้องเอาเงินให้ผมแต่ไม่ใช่วันนี้หรอก แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ คุณหวาน
ฉันยังไม่ได้บอกชื่อแกเลย
พรุ่งนี้จะมีพายุลูกใหญ่เที่ยวบินทั้งหมดจะถูกยกเลิก
ไม่จริง
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้เกิดพายุเข้าอย่างหนัก ทางสายการบินจึงขอยกเลิกไฟลต์บินทั้งหมดในวันนี้ ขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
ไม่ไม่ไม่คือฉันมีธุระสำคัญนะคะคุณ คุณ
คุณอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตก็ได้
เป็นไปไม่ได้อะ เป็นแค่เรื่องบังเอิญอะ ไม่จริง นี่พวกคุณทำงานอะไรกันอะฉันไม่อยู่ได้ทำงานกันไม่เป็นเลยหรือไงนะคะ โอ๊ย
ให้ระวังไว้นะ อย่าเดินเท้าเปล่า แล้วก็ระวังพัสดุแปลกๆด้วย
แหมกว่าจะหาตัวเจอเนี่ยยากเย็นซะเหลือเกินนะ
ผมก็บอกคุณแล้ว ว่าเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอีกอ่ะ
แต่ที่ฉันมาเนี่ยฉันไม่ได้อยากเจอแกแต่ว่าฉันอยากให้แกจบเรื่องทั้งหมดนี้ซะ
ขอบคุณสำหรับเงินบริจาคให้คนยากไร้นะครับ
นี่ แกบอกว่า แกมีพลังจิต แกช่วยฉันได้ไหมล่ะตอนนี้ฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้วอะ
นี่คุณหวาน ผมมีพลังจิตก็จริงนะ แต่ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอก
แต่ว่าฉันจ่ายเงินให้แกไปแล้วนะ
มันเป็นโชคชะตา เปลี่ยนแปลงอนาคต เปลี่ยนไม่ได้หรอก คุณต้องยอมรับชะตาตัวเอง
ไม่อะ ไม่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  คือชีวิตของฉันจะมาจบสิ้นแบบนี้ไม่ได้นะฉันยังเด็กอยู่เลยอะฉันมีหลายอย่างต้องทำอะ ฉันมัวแต่ใช้ชีวิตกับการทำงานจนฉันไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองอะ ช่วยฉันนะนะฉันขอร้องอะนะ
นี่ <coughs> เออเขาขอคุณแต่งงานนี่ แต่คุณปฏิเสธเขาใช่ไหม
เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแต่ว่าที่แกบอกว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ได้แค่สามวันอะ แกพูดจริงๆใช่ไหม ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ฉันอยากมีชีวิตอยู่อ่ะ
นี่ ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก มันเป็นไปแล้วเราไม่สามารถแก้ไขได้เว้นแต่ คุณจะใช้ชีวิตให้มันต่างออกไป บางทีเนี่ยคุณอาจจะโกงโชคชะตาของตัวเองก็ได้นะ
โกงโชคชะตางั้นเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ
ถ้าเป็นผม ผมจะลองดู ขอบคุณสำหรับเงินบริจาคนะ
หวาน คุณมาทำไมอ่ะ แล้วคุณไม่ไปทำงานเหรอ
คือไฟล์บินของฉันมันถูกยกเลิกไปแล้วอะ ยอด คุณช่วยพาฉันไปเที่ยวหน่อยนะ
เออ คือ
ขอร้องล่ะพาฉันไปเที่ยวเถอะฉันสัญญาเลยนะว่าฉันจะไม่ทำให้คุณเสียใจ
ก็ได้
ดูนะ ดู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 ตรงนู้นสิ
นี่ เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันต่อไหม
ไม่เอาอ่ะอ้วน
นี่คุณ ชีวิตของเรามันสั้นนะอยากกินอะไรก็กินไปเถอะ
อืม ก็จริงแฮะ
เอ้า ทำไมคุณไม่รับโทรศัพท์ที่ทำงานน่ะ
งานอ่ะฉันทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าตอนเนี้ย ฉันอยากอยู่กับคุณมากกว่า
น่ารักที่สุดเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันต่อดีกว่า ตอนนี้ถึงบ้านแล้วอะถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะ
อย่าไป คือ ฉันหมายถึงว่า ฉันไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวอะ
ทำไมอะ
ทำไมเราไม่ลองดูหนังกันอะ
นี่
อืม
คุณพูดจริงเหรอ
อืม นี่ฉันมีซีรีส์ที่คิดว่าคุณน่าจะชอบด้วยนะ นี่ ไหน อ่าเรื่องนี้แหละ
ผมขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ แต่คุณมีเวลาอีกสามวันที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณยังอายุน้อย น่าเสียดายจัง
ฉันไม่ได้ฝันไปจริงๆด้วยอ่ะ ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันยังมีชีวิตอยู่
หวาน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก แต่ คุณเคยขอฉันแต่งงานใช่ไหม ฉันตกลงที่จะแต่งงานกับคุณแล้วก็จะใช้ชีวิตไปกับคุณตลอดไปนะ
นี่ คุณพูดจริงเหรอ
ตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ จงใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุข